การเตรียมตัวและความเสี่ยงของการแก้หมันชาย การเตรียมตัวก่อนเข้ารับการแก้หมันชาย ก่อนการผ่าตัด แพทย์จะซักถามข้อมูลสุขภาพ ยาที่กิน อาการแพ้ต่างๆ รวมทั้งแพทย์จะแจ้งวิธีการปฏิบัติตัวก่อนเข้ารับการผ่าตัด และงดน้ำงดอาหารว่าต้องงดก่อนการผ่าตัดกี่ชั่วโมง ซึ่งโดยปกติแล้ว ควรเริ่มงดอาหารอย่างน้อย หก ชั่วโมงก่อนการผ่าตัด แต่อาจสามารถจิบเครื่องดื่มบางอย่างได้ และไม่ควรทานอะไรก่อนการผ่าตัด หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ขั้นตอนการแก้หมันชาย แพทย์จะทำการผ่าตัดโดยใช้ยาระงับความรู้สึกแบบทั่วไป โดยปกติแล้วการผ่าตัดแก้หมันชายจะใช้เวลาประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที ศัลยแพทย์ต้องผ่าตัดโดยอาศัยกล้องจุลทรรศน์ เริ่มจากกรีดที่ถุงอัณฑะทั้งสองข้าง แล้วตรวจดูที่อัณฑะก่อน เพื่อหาท่อนำอสุจิที่เคยตัดและผูกเอาไว้ จากนั้นจึงขยายท่อโดยการนำเนื้อเยื่อที่ไม่ต้องการออกไป แล้วเย็บส่วนปลายของท่อนำอสุจิทั้งสองข้างต่อเข้าหากันใหม่ ความเสี่ยงของการแก้หมันชาย สำหรับโอกาสที่การแก้หมันชายจะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับว่าทำหมันชายมานานแค่ไหนแล้ว เพราะยิ่งทำหมันนานก็ยิ่งมีโอกาสที่ท่อนำเชื้ออสุจิจะอุดตันมากขึ้น ทั้งยังพบว่าบางคนที่แก้หมันชายไปแล้ว อาจเกิดปฏิกิริยาต่อต้านอสุจิของตนเองได้ด้วย ซึ่งหากเกิดการอุดตันระหว่างท่อนำเชื้ออสุจิและท่อเก็บอสุจิ ก็จะยิ่งทำให้การผ่าตัดแก้หมันชายใช้เวลานานและซับซ้อนขึ้นไปอีก การพักฟื้นหลังการผ่าตัดแก้หมันชาย หนึ่ง หลังจากผ่าตัดแก้หมันชายแล้ว สามารถกลับบ้านได้เลย หรือจะนอนพักที่โรงพยาบาลหนึ่งคืน แล้วกลับบ้านในวันถัดไปก็ได้ สอง คุณสามารถกลับมาทำงานได้ตามปกติ หลังจากผ่าตัดแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์ สาม การออกกำลังกาย จะช่วยให้คุณกลับมาทำกิจกรรมต่างๆได้เร็วขึ้น แต่ก่อนออกกำลังกายควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ทั้งนี้หลังผ่าตัดแก้หมันชายไปแล้วประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ แพทย์จะนัดเก็บตัวอย่างน้ำอสุจิ เพื่อนำไปตรวจหาจำนวนตัวอสุจิ หากตรวจพบว่าไม่มีตัวอสุจิก็แปลว่าการผ่าตัดไม่ประสบผลสำเร็จ ในกรณีที่การผ่าตัดแก้หมันชายไม่สำเร็จ แต่คุณและภรรยายังต้องการมีบุตรอยู่ ก็ควรปรึกษาแพทย์เพื่อหาทางเลือกอื่นๆ และหากมีข้อสงสัยหรือความกังวลใดๆ ก็ควรปรึกษาแพทย์หรือศัลยแพทย์สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมที่มากขึ้นด้วยนะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ